เพลงนี้เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของวงชาตรีนะครับ
โอ้โหชี้ยามความเป็นชาตรีเพราะเหมือน The Beatles เมืองไทยเลยอะ
สมัยก่อนเนี่ยวงการเพลงไทยเนี่ยเขาจะ วงสตริงนะพูดง่ายๆว่าเป็นวงดนตรีไทยสากลเนี่ยเขาจะ cover เพลงสากลเพลงฝรั่งแล้วก็ ร้องเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยแต่วงชาตรีเป็นวงแรกที่ทำ เนื้อเพลงไทยแล้วก็ตั้งชื่อวงเป็นภาษาไทย ก็เรียกว่าเป็นวงที่ทำให้วัยรุ่นไทยในยุคนั้นเนี่ยหันมาร้องเพลงไทยกันมากขึ้นเพลงไทยสากล
เธอจง เห็นใจ พี่ไป เพื่อเรียนวิชา
ด้วยวิธีการทำเพลงของวงชาตรีนะครับจะเป็นการทำเพลงแบบใช้คอร์ดง่ายคอร์ดที่แบบใครๆก็เล่นได้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นการ เหมือนกับเป็นการชักนำให้วัยรุ่นในยุคนั้นเนี่ยหันมาร้องเพลงไทยกันมากขึ้นแล้วก็คือเป็นเพลงที่จับต้องได้ง่าย นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นบิ๊กบูมแบบหนึ่งเลย
นะครับสำหรับเพลงจากไปลอนดอนนะครับก็มันมีความยากตรงที่ผมเนี่ยกังวลนะครับผมเกร็งมากเลยครับแต่ว่าพี่จักก็ช่วยแบบคลายความกังวลให้ผมครับแล้วก็แบบคอยแนะนำจนแบบผมแบบ ลื่นไหลเลยครับ
ก็คือพี่แดงก็ได้แรงบันดาลใจไปจากเพื่อนของแกที่ไปเรียนต่อที่เมืองนอกเหมือนกันแล้วก็แบบว่าเหมือน มีแฟนอยู่แล้วแบบว่าก็เหมือนเป็นความกังวลแหละว่าแบบเราจะไม่อยู่อีกตั้ง4 ปีแล้วแฟนเราจะเป็นอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือประมาณนั้นมันคือความรู้สึกของวัยรุ่นด้วยในยุคนั้น
หากกลับมาแล้วพี่จะหาแหวนแบบมันเธอ หากกลับมาแล้วพี่จะหาแหวนแบบมันเธอ